สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนกลุ่มบ้านห้วยหลาว วันนี้จะพาเยี่ยมชมกลุ่มผักแปลงใหญ่ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของบ้านห้วยหลาว โดยมีตัวแทนพาเยี่ยมชม ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านห้วยหลาว
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนจากบ้านห้วยหลาวที่จะพาเยี่ยมชมผักแปลงใหญ่ของเราในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปชมผักแปลงใหญ่ เราขอพาทุกท่านเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมา ประเพณีวัฒนธรรม และความเชื่อในหมู่บ้านกันก่อนค่ะ ไปกันเลย เย้
บ้านห้วยหลาวเฮานี่เป็นมาจั่งใดเนาะ
แต่กี้เพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ้านดอนกอย ฮะ ฮู้จักบ่หมู่โต
ฮู้จักค่ะ หนูก็อยู่ทางนั้นล่ะค่ะ
อยู่บ้านดอนกอย แต่ว่าพ่อแม่อยู่หั่นล่ะ เพิ่นเลยย้ายมาอยู่บ้านห้วยหลาว ก็ใหญ่มาก็เห็นโลดล่ะ ก็จะว่าได้ปานนี้เนาะ ตั้งแต่เกิดมาแม่ก็ว่าได้ฮอด 80 ปีกว่าแล้วเนาะ
เป็นหยังเพิ่นจั่งย้ายมาอยู่นี่เนาะ บ้านนี้มีหยังดีเนาะยาย เพิ่นจั่งเลือกย้ายจากบ้านดอนกอยมาอยู่นี่
เพิ่นว่าที่หั่นมันน้อย
มันน้อย หม่องนี้มันหลายกว่า
บ้านห้วยหลาวนี่มันหลาย
มันใหญ่กว่า
เพิ่นก็เลยพากันยับย้ายมา หาอยู่หากินอยู่บ้านเฮาเนี่ย
นำห้วยเฮานี่เนาะ
เออ เพิ่นว่าเอิ้นบ้านห้วยหลาวเนี่ย มันเป็นบ้านหญ้า มีแต่หญ้าคาอยู่นำห้วยนำฮ่อง เป็นป่าหญ้าคา มีแต่หญ้า บาดนี้ ทางคนทางเมืองพุ้นล่ะ เพิ่นว่าทางบ้านคอยบ้านผำ เพิ่นมาเกี่ยวหญ้าคา เพิ่นก็เลยเสี่ยงไม้คันหลาว เอาไม้คันหลาวหาบหญ้า รู้จักบ่ล่ะหญ้าคาเนี่ย
ไม้คันหลาวเฮาคือไม้ไผ่บ้านเฮานี่เนาะ
ไม้ไผ่เนี่ย เพิ่นก็ส่วยหัวข้างนั้น ส่วยหัวข้างนี้ มัดหญ้าซะแล้วก็เสียบเข้าเคิ่งซะแล้วก็หาบเมือบ้านกันตั๊ว
เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังเนาะ
ไปเฮ็ดมุงเนี่ย มุงเฮือนอยู่เนี่ย แต่กี้มีแต่มุงหญ้าเบิด เนี่ย เพิ่นก็เลย บ้านนี้ก็เลยลืมไม้คันหลาวเนี่ย มาเที่ยงแล้วเนี่ย มาหามื้อรุ่นมันบ่เห็น มันป่าหก เพิ่นเลยได้เอิ้นว่าบ้านห้วยหลาว เนี่ย เลยตั้งชื่อว่าบ้านห้วยหลาว
ประเพณีในหมู่บ้านเฮามีอิหยังแหน่
มีบุญอ้าย เดือนอ้ายเดือนยี่บ่มีหยัง เดือน 3 บุญข้าวจี่ เดือน 4 บุญผะเหวด เดือน 5 ตรุษสงกรานต์ เดือน 6 เลี้ยงบ้าน เดือน 7 ก็ลงไฮ่ลงนา เดือน 8 เข้าพรรษา เข้าพรรษาแล้ว เดือน 9 ก็บุญประดับดิน เดือน 10 ก็บุญข้าวสาก เดือน 11 ออกพรรษา ออกพรรษานี่มันก็มียามเว็น มียามมื้อเช้านี่ มีพวกกลุ่มหนุ่มสาวเยาวชน เขาเล่นการลงเตะบอล เตะบอล เตะอิหยังแหน่ พวกการละเล่น
การละเล่นตอนออกพรรษานี่เพิ่นเล่นอยู่ไส
เล่นอยู่เดิ่นวัดนี่ล่ะ เล่นอยู่เดิ่นวัด มีแข่งเล่นบอล เล่นเตะบอล เล่นกีฬาทุกสิ่งอย่าง ยามมื้อแลงอะ ไต่กระทู้ประทีป
แล้ว
ปล่อยโคมไฟ แข่งกัน แล้วมีการประกวดร้องเพลงอีก ชาวบ้านประกวดร้องเพลง
แล้วเดือน 12 ลอยกระทงนี่เพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่ในหมู่บ้าน
ลอยกระทงนี่เพิ่นก็ พวกเยาวชนกลุ่มหนุ่มสาวนี่เฮ็ดกระทงออกไปตั้งไว้วัด ให้ชาวบ้านไปบูชากระทงไปลอยยามมื้อแลง ยามมื้อแลงก็ถึงเวลาแล้วก็เอิ้นคนออกไปลอยอยู่หนอง
หนองนี่อยู่หม่องใด
อยู่หนองอยู่ตะเวนออกบ้านห้วยหลาว เอิ้นว่าหนองลุงพุก
เพิ่นมีความเชื่อว่าจั่งใดเกี่ยวกับการลอยกระทง
เพิ่นเล่นไปตามประเพณี เลยเคยเล่นมาแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่สังกะสา ย่าสังกะสี เฮ็ดมาแต่ใดเพิ่นเลยเฮ็ดฮีตเก่าคองหลัง คองหลัง
เพิ่นเฮ็ดเพื่อขอพรอิหยังหมู่นี้บ่
เออ เพิ่นเพื่อขอพรให้อยู่ดีมีแฮง <coughs> ปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สิ่งนั้น
แล้วยามหลังจากลอยกระทงมีเฮ็ดอิหยังอีกบ่
ลอยกระทงแล้วก็ยามมื้อแลงมา มันก็มีหนังภาพยนตร์มาให้คนเบิ่ง จากนั้นก็เลิกลากันไป
มีหยังเป็นหลักเป็นเกณฑ์ของหมู่บ้าน
แม่น มีอิหยัง
ก็คือ หนึ่ง อาฮักหลักบ้าน อาฮักหลักบ้าน หลักเมือง อยู่วัดทางวัดก็ หนึ่ง หลวงพ่อสมเด็จ หลวงพ่อสมเด็จนี่ ก่อนตั้งแต่ตั้งวัดมานี่มีพระ เถระผู้ใหญ่เพิ่น เพิ่นจรมาเลย ลาวก็เลย มาเสียชีวิตอยู่นี่ เป็นอาหักไว้อยู่กุโพน และสมัยเป็นป่าเป็นดงอยู่พุ้นล่ะ ตั้งหลักวัดใหม่ๆ เพิ่นมาจากทางเขมรพุ้นเด้
หลวงพ่อใหญ่อะ
เพิ่นมาอยู่นี่ อันนี้ก็ถือ แม่นพ่อใหญ่นี่ก็ถือ คันสมมุติว่าลูกหลานสิไปคัดเลือกทหารหรือไปหยังนี่ พ่อใหญ่ก็ไปบาเพิ่นเด้ หลวงพ่อสมเด็จชื่อลาว
ศาลสมเด็จปู่ทั้งสามหลังนะคะ หลังแรกจะเป็นหลังที่ค่อนข้างที่จะผุพังนะคะ ชาวบ้านจึงสร้างหลังใหม่ และหลังนี้คือหลังล่าสุดคือปีนี้ค่ะ
มานี่อันที่สองก็แม่นหลักบ้าน หลักบ้าน ภูมิบ้านอยู่ที่เนี่ย
อันนี้ไง
เออ อันอยู่ที่เนี่ยเป็นหลัก นั่นละ มานี่อันที่สามก็คือตะปู ตะปูบ้าน นั่นล่ะ ที่ไทบ้านได้เชื่อได้นับถืออยู่ คันเดือน 7 มากับบุญเลี้ยงตะปู เลี้ยงภูมิบ้าน มีสองอันนั้น หนึ่งภูมิบ้าน สองตะปู นั่นล่ะ ความเชื่อถือเด้
เพิ่นคือได้นับถือหลักบ้าน
หลักบ้านน่ะ
แม่น
หลักบ้านนี่มันเป็นประเพณีวัดสุวรรณนี่ล่ะ เพิ่นว่าหลักบ้านนี่ คือให้ลูกให้หลาน ฮอดฤดูเดือน 7 บ้าน บุญบั้งไฟแล้วก็บุญเลี้ยงบ้านนี่ต้องไปตั้งมงคลอยู่หั่น 3 มื้อ 3 คืน สวดมนต์ครึ่งใต้สายสิญจน์ จองเฮียนนั่นเฮียนนี่เฮียนนั่นนี่ ไปร่วมกันลงหั่นละ
กลางบ้าน
เออ อยู่หลักบ้าน ครึ่งแล้วเฮียนนี่ก็ครึ่งมาครึ่งไป ต่อกันต่อกันไปร่วมกันอยู่หั่น บาดนี้ก็ตื่นมื้อที่สามก็ผู้ใดมีคนเท่าไหร่เนี่ยเฮียนเนี่ย เอาหญ้าคามาขอด เออ มีเฮียนห้าคนก็ห้าขอด หกคนก็หกขอด เอาหินแห่คนละขันละขัน เอาขี้ดินทรายไปผู้ละขันละขันละขัน ไปโฮมกันอยู่หั่น ตั้งแต่มื้อที่สวดมนต์ที่แรก คือเดือน 7 นั่นน่ะ ตกฤดูเดือน 7 บาดนี้ก็จองครึ่งด้ายสายสิญจน์ไปโฮมกันไว้หั่น เอาหินแห่ เอาขอดหญ้าคา ขอดหญ้าคาเพิ่นว่าอ่อนหลาบคาบหญ้า หญ้าคานี่เสียวไป เสียตัวจำเอาไปพุ้นเด้ ไปตะปูพุ้น เพิ่นว่าหญ้าคาหญ้าแพรก ผู้ละอันเอาไปไก่ ผู้ละไก่กับไก่ผู้ละโต เพิ่นก็ต้มแล้วก็ไปสันจังหัน สันจังหันอยู่ในบ้านนี้ บ้านนี้ก็เอาขี้หินแห่นี่มาหว่านไล่ภูตผีปีศาจผลปีศาจไว้ หว่านพระ พาหว่าน ขี่รถอ้อมบ้านหว่านแบบว่า มานี่ก็ หลังจากนั้น เอาหญ้าคานี่ หญ้าคาว่าอ่อนหลาบคาบหญ้า หญ้า ผู้ใดมีลูกงัว ควายจักโต งัวจักโต มันใส่ขี้ดินใส่โท่ง โท่งเด้ โท่งไป เอาโทงไปถิ่มนอกบ้าน มีโทงหน้างัวคนละเฮียนละ อันละ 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 แล้วกองกันอยู่พุ้น สันหาแล้วมันก็มาสวด สวดโทง แล้วไปให้ขับไล่เอาไปถิ่มที่เท็จ ไปส่งที่เท็จ ให้ออกหนีจากนี้ ของเสนียดจัญไร เพิ่นว่าเลี้ยงบ้าน เลี้ยงภูมิบ้าน เลี้ยงตะปู บาดนี้ก็ต้มไก่ จ่อเอาตั้งแต่ที่เอาหยังมันออกก็ยัดเข้าไปต้ม ไปถวายพระปู่ ไปยังพระปู่ ฉันเพลอยู่หั่น เพิ่นว่า เพิ่นได้เบิ่งคางไก่ ปีใดคางไก่โค้งงอๆ คือเกี่ยว ไปนั่นดีขนาดแท้ หมู่ฝนเนี่ย เอาไปถวายตะปูแล้ว เพิ่นเอาไปถวายพระ ฉันเพล ฉันเพลนั่นละ บุญเลี้ยงบ้าน
และนี่คือดอนตาปู่ที่ชาวบ้านห้วยหลาวนับถือกันมานานนะคะ และนี่คือแปลงผักแปลงใหญ่ของหมู่บ้านห้วยหลาวนะคะ ซึ่งชาวบ้านแทบจะทุกคนมาช่วยกันทำแปลงผักแปลงนี้ค่ะ และผลผลิตที่ได้นะคะ ชาวบ้านก็จะนำไปขายค่ะ
อั่น แม่ใหญ่เฮ็ดแปลงผักนี่มาโดนไปจ้ะ
โดนแล้ว
ได้จักปีแล้วจ้ะ
ประมาณมันเข้า20 ปีแล้วเด้
แล้วแม่ใหญ่เฮ็ดแปลงผักนี่แม่ใหญ่ใช้อิหยังแหน่จ้ะ
ใส่อันนั้นเด้ น่ะ ขี้ไก่ ขี้ไก่เม็ด หว่านลงกับปุ๋ยคอก
แล้วแม่เฮ็ดแปลงผักนี่แม่ใหญ่เอาผักไปเฮ็ดอิหยังแหน่จ้ะ
ก็ไปขายแหน่ เฮ็ดกับข้าวแหน่ไปซั้นน่ะ มันเพิ่นก็ขาย ก็มาซื้อเอา เพิ่นมาซื้อเอายามสวนนี่
แล้วรายได้นี่ได้หลายบ่คะต่อปี
ก็ได้แหน่ บ่ได้หลายดอก ปีนี้มันขายบ่ออก ปีนี้มันผักหลาย
ผักเยอะติ
ผักเยอะ ผักหลาย ขายบ่ออก ได้แหน่พอได้ค่าปุ๋ย ค่าปุ๋ยนี่ ค่าขี้นี่แหละ
ทั้งหมดนี้คือ ประวัติความเป็นมาและวิถีชีวิตของชาวบ้านบ้านห้วยหลาว สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการสำรวจไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ